สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีคิดนะครับ มีแนวคิดน่าสนใจจากวิดีโอ แค่เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตก็เปลี่ยนได้ในช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ คือเขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องคิดเยอะๆจนปวดหัวนะ
อืม ใช่ค่ะ
แต่เป็นการคิดให้ลึกมองไปข้างหน้า เอ่อ เราจะมาดูกันว่าวิธีคิดแบบไหนที่เขานำเสนอว่ามัน work แล้วแบบไหนที่อาจจะเอ่อฉุดเราไว้อะครับ
ค่ะ ในวิดีโอนี้เขาสรุปมาดีเลยนะคะ มี ห้า แนวคิดหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆ เริ่มตั้งแต่เรื่องแรกเลย คือการมองไปข้างหน้า หรือที่เรียกว่าคิดให้ลึก แล้วก็มีเรื่องการแยกแยะความคิดที่มีประโยชน์ออกจากความคิดฟุ้งซ่าน
อืม
การคิดเพื่อสร้างไม่ใช่คิดเพื่อถอย แล้วก็การคิดก่อนลงมือทำ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือ การลงมือทำเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ
ครับ น่าสนใจทุกข้อเลย งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อน คิดให้ลึก อันนี้ในคลิปเขาเน้นว่ายังไงนะครับ
คือเขาเน้นว่าให้มองผลลัพธ์ระยะยาวค่ะ ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่า แบบว่ามองแค่ความสบายวันนี้
อ๋อ เข้าใจครับ
เพราะว่าทุกการตัดสินใจทุกอย่างที่เราทำในวันนี้เนี่ยมันส่งผลต่ออนาคตเราหมดเลย
จริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ คือคนที่คิดลึกเขาจะยอมทำสิ่งที่อาจจะยากหน่อยวันนี้ลำบากหน่อยวันนี้ เพื่อให้วันข้างหน้ามันดีขึ้น มั่นคงขึ้น
เช่นอะไรบ้างครับ พอจะมีตัวอย่างไหม
ก็อย่างเช่นเอ่อการตั้งใจเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แม้ว่าจะเหนื่อยก็ตาม หรือว่าเริ่มลงทุนแม้ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องการเรียนเพิ่ม หรือว่าเอ่อเริ่มดูแลสุขภาพแต่เนิ่นๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม การวางแผนเกษียณตั้งแต่อายุน้อยๆ ก็คงเข้าข่ายนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะ คือแทนที่จะถามแค่ว่า เอ๊ะ วันนี้กินอะไรดี ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวันทุกวันเนี่ย อีกสิบปีเราจะไปอยู่ตรงไหน
โห คำถามนี้กระตุกแรงเลยครับ ทำให้เห็นภาพใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ค่ะ พอมองไกลขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะมาถึงข้อ สอง ได้ง่ายขึ้นด้วย คือเรื่องการแยกแยะความคิด
ครับ ว่าอันไหนมีประโยชน์ อันไหนฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมกันเลยคือความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยตามที่วิดีโอเขาบอกมันจะวนๆค่ะ ไม่มีทิศทาง ส่วนใหญ่ก็มาจากความกลัวบ้าง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นบ้าง
คิดแล้วท้อ คิดแล้วเครียด
ใช่ คิดแล้วมันหนักๆอะค่ะ แต่ถ้าเป็นความคิดที่มีประโยชน์เนี่ยมันจะมีโครงสร้าง คิดแล้วมันจะชัดเจนขึ้น เออนำไปสู่การลงมือทำหรือว่าการแก้ปัญหาได้จริง
คิดแล้วมีพลังว่างั้นเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างคนอยากทำธุรกิจเนี่ย ถ้ามัวแต่คิดวนๆ กังวลคู่แข่งกลัวขาดทุนไม่เริ่มสักที อันนั้นคือฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเริ่มวางแผนหาข้อมูลลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ อันนี้แหละค่ะ ความคิดที่มีประโยชน์มันจะพาเราไปข้างหน้า
ครับ พอเราแยกแยะความคิดได้แล้ว กรองเอาแต่ความคิดดีๆไว้ มันก็น่าจะนำไปสู่ข้อ สาม ได้เลย คือ คิดเพื่อสร้าง ไม่ใช่คิดเพื่อถอย
ใช่เลยค่ะ พอเราไม่ฟุ้งซ่านแล้วเนี่ย พลังความคิดเราก็จะถูกใช้ไปในทางที่ดีขึ้น การคิดเพื่อสร้างคือการมองหาโอกาสค่ะ มองว่าจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้าง จากจุดที่เรายืนอยู่ แม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดอะไรก็ตาม คือถามว่าจากตรงนี้สร้างอะไรต่อได้
อือหือ
ส่วนการคิดเพื่อถอยเนี่ยมันตรงข้ามเลย คือใช้ความคิดหาเหตุผล หาข้ออ้างที่จะไม่ทำ
กลัวไปก่อน
ใช่ค่ะ เกิดจากความกลัวความไม่มั่นใจ ถามตัวเองว่า ถ้าทำไม่ได้ล่ะ ถ้าพลาดล่ะ
ผลก็คือไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิม
ถูกค่ะ อย่างคนอยากเปลี่ยนงาน ถ้าคิดเพื่อสร้างก็อาจจะเริ่มดูว่าต้องพัฒนาทักษะอะไรเพิ่ม ลองหางานเสริมเล็กๆ น้อยๆ ไปก่อน
ครับ ค่อยๆ ขยับ
แต่ถ้าคิดเพื่อถอยก็จะบอกว่าเออยังไม่พร้อมเลย รอก่อนดีกว่า กลัวเขาไม่รับ สุดท้ายก็ไม่ได้เปลี่ยนสักที
เห็นภาพเลยครับ พอคิดสร้างสรรค์แล้วขั้นต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่วิดีโอพูดถึงก็คือ คิดก่อนลงมือทำ
อันนี้เหมือนจะเบสิกนะคะ แต่สำคัญมากจริง ๆ การวางแผน การประเมินทางเลือกต่างๆ ก่อนที่เราจะลงแรงลงเวลาหรือลงเงินเนี่ย แรก ๆ อาจจะดูเหมือนช้า แต่จริงๆแล้วมันช่วยประหยัดทรัพยากรเราในระยะยาวมาก
ดีกว่าทำไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ทีหลัง
ๆ ใช่ค่ะ เพราะการทำไปเลยโดยไม่คิดให้ดีก่อน ทำตามๆเข้าไปหรือว่ารีบร้อนเกินไปเนี่ยเอ่อมันมักจะนำไปสู่ความผิดพลาด เสียหายแบบไม่น่าจะต้องเสีย
แต่ก็ต้องระวังไม่ให้คิดนานไปจนไม่กล้าทำด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ในวิดีโอก็ย้ำเรื่องสมดุลเหมือนกัน คือคิดเพื่อให้ชัดเจนก่อน พอชัดเจนแล้วก็ต้องกล้าลงมือทำด้วยความมั่นใจด้วย
อ๋อ เข้าใจครับ
เหมือนคนทำคอนเทนต์ ถ้าวางแผนดี ค้นคว้ามาก่อน ทดลองมาบ้างแล้ว ค่อยเริ่ม เขาก็จะไปได้เรื่อยๆ ต่อเนื่องกว่า เทียบกับคนที่แบบว่า นึกอยากทำก็ทำเลย ไม่มีแผนทำทำหยุดหยุด สุดท้ายก็เหนื่อยแล้วก็เลิกไป
ครับ ชัดเจนเลย และสุดท้ายพอคิดดีแล้ว วางแผนแล้วก็ต้องไปสู่การลงมือทำเพื่อสร้างประสบการณ์
ข้อนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะวิดีโอนี้เขาบอกว่าการลงมือทำมันเหมือนสะพานเลยนะ เชื่อมสิ่งที่เราคิดทฤษฎีต่างๆ ไปสู่โลกความเป็นจริง
ประสบการณ์จริงสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ ประสบการณ์ไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าเอ่อล้มเหลวเนี่ย มันคือบทเรียนที่โคตรแพงเลย ซึ่งหาไม่ได้จากแค่อ่านหรือแค่ฟังอย่างเดียว
ต้องเจอเอง แก้เอง
ใช่ การได้เจอปัญหาจริง ๆ แก้ปัญหาจริง ๆ เนี่ย มันสร้างความเข้าใจ สร้างทักษะ สร้างความมั่นใจที่มันต่างไปเลย ประสบการณ์นี้แหละคือสินทรัพย์ที่ได้มาจากการลงมือทำเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ ไม่มีทางลัด
ครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับแนวคิดในวิดีโอนี้ก็มี ห้า ข้อหลักๆ เลยในการปรับวิธีคิด คือ หนึ่ง คิดให้ลึกมองไปข้างหน้ายาวๆ สอง แยกแยะความคิดฟุ้งซ่านออกไป เอาแต่ที่มีประโยชน์ สาม คิดเพื่อสร้างสรรค์ไม่ใช่หาทางถอย สี่ วางแผนก่อนลงมือทำและ ห้า ลงมือทำเพื่อเรียนรู้จากประสบการณ์จริง
ค่ะ ครบถ้วนเลยค่ะ เป็น ห้า แนวทางที่ช่วยให้เราปรับวิธีคิดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นได้จริง ๆ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้เอ่อท่านผู้ฟังลองกลับมาสำรวจตัวเองดูนะคะ คือลองสังเกตดูว่าในแต่ละวันเนี่ยความคิดแบบไหนมันวนเวียนอยู่ในหัวเราบ่อยที่สุด
อืม น่าสนใจครับ
และพอเรารู้แล้วเนี่ยมีอะไรที่เป็นก้าวเล็ก ๆ บ้างไหมที่เราพอจะเริ่มทำได้เลย เพื่อค่อยๆ ปรับความคิดเราให้มันสร้างสรรค์มากขึ้น ให้มันนำไปสู่การลงมือทำได้มากขึ้นตามแนวทางที่เราคุยกันวันนี้
ครับ แค่เริ่มตระหนักรู้แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเราก็ได้ค่ะ